สวัสดีครับ ผมจะมาจับมิวตามคำขอของ <laughs> คุณบูก้าครับ <laughs> อยากดูขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บ
ไทยบุกะ
เพื่อนของ ใครวะ แมนซัม ใจเย็น เอ้ย ไม่ใช่ ใจเย็น ใจเย็น อ้าว ตาย เออ อ้าว แป๊บนะครับ มันติดบั๊ก บ้าไปลุยกันเลย เฮ้ย นี่ไงมิว เนี่ย มันต้องไล่จับมันอะ เนี่ย เห็นไหม เห็นห่างมันไหม แล้วเราต้องไล่จับมัน อยู่ไหนแล้ววะ บนแน่เลย เอ้ย นี่ไง เนี่ย จับมันไม่ทันหรอก เฮ้ย
วิ่งอีกกด B วิ่งดิ
วิ่งไม่ได้ในกอหญ้าน่ะ กด spacebar มันก็เร็วกว่า จับไม่ค่อยได้หรอก เฮ้ย เชี่ย เราต้องใช้จิตสัมผัส ต้องไปเรียกเร็วมา อ้าว แม่งคนละทิศคนละทางกันนะ นี่ได้แล้ว โอ้โห แม่ง ได้ไงเนี่ย <laughs> นี่อ่ะเมลน่ารักอ่ะ โคตรน่ารักเลย
มิวอะไรมิวอะไร มิวเฉยนะ
มิวเวล30เอง เราก็จับเลย เฮ้ย มันจะหนีเปล่าวะ ไม่ใช่ ลองจะใช้บอลธรรมดาจับเล่นๆ ลองดู จะหนีเปล่าไม่รู้นะ ถ้าหนีนี่ต้องเอาใหม่อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว อ๋อ ไม่ไหวแล้ว
นะครับผม
วันนี้เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เรียบร้อย จัดให้แล้ว แค่นี้ โอ้ มันง่ายอ่ะ ตามคำขอเลย นี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่จับมิว ผมก็ไม่รู้ว่างานที่ไหน แป๊บ เนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ไง จำแบบนี้ไว้แล้วกัน นี่มันจะเป็นท่าเรือตรงนี้แล้วก็ไปแค่นี้ครับ ง่ายๆเลย เนาะน่าเรือเนาะ คุณจะไปไหนครับ <laughs> ขอไม่ไปแล้วกัน งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้แค่นี้ครับ